สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนครับ มื้อนี้ครับ ผมก็อยู่กับร้านเทอร่าครับ วังน้ำเขียวครับพ่อแม่พี่น้อง ติดถนน 304 แบบนี้ครับ มองง่ายๆครับ มาตรงไร่สตรอเบอรี่ครับ ร้านวิวครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เจอร้านครับ คาเฟ่เทอร่าแบบนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศของร้านเพิ่นครับ มื้อนี้ครับ ช่องบุญญสิทธิ์ครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศของเทอร่าวังน้ำเขียวครับ คาเฟ่ดีๆครับ บรรยากาศดีๆ บนเนินสูงนิดๆนึง ไปครับ บรรยากาศย่างเข้ามาครับ นี่ มีบันไดขึ้นมาอย่างนี้ครับ เพิ่นสิมีครับ โต๊ะนั่งจัดสวนไว้ให้แบบนี้ สั่งกาแฟด้านเทิงครับ มานั่งชิลตรงนี้ได้ครับ การแต่งสวนสวยงามขนาดครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่แหละครับ เทอร่าครับ วังน้ำเขียว เบิ่งต้นมงต้นไม้เพิ่นปลูกครับ กินกาแฟนี่ครับ ย่างขึ้นมาแค่ตรงนี้ครับ หอมโหยหวนขนาดครับพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศครับ เพิ่นอยู่บ้านหม้อครับ ติดถนน 304 ครับ เทอร่าวังน้ำเขียวครับ อีกหนึ่งคาเฟ่ครับ ผมสิพามาเบิ่งคาเฟ่ครับ เทอร่าวังน้ำเขียวครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อีกหนึ่งบรรยากาศดีๆครับ จากวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ กับบรรยากาศร้านเทอร่าครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ เห็นบ่ครับ กับช่องบุญยสิทธิ์ครับ อีกเช่นเคยครับ พามาเบิ่งรีวิวครับ สถานที่คาเฟ่ท่องเที่ยวที่พักต่างๆครับ จากวังน้ำเขียวครับพ่อแม่พี่น้อง อีกหนึ่งบรรยากาศดีๆ ร้านแซ่บๆ สั่งกาแฟมา นั่งชิลนั่งชิม กับบรรยากาศภูเขาครับ แบบนี้ โอ้ นี่นะครับ วังน้ำเขียวครับ โอโซนระดับ 7 ของโลกครับ และก็สิเป็นครับ แหล่งรวมธรรมชาติ โอโซนดีๆ มานั่งจิบกาแฟกับร้านเทอร่าวังน้ำเขียว เห็นไหมครับ อีกหนึ่งบรรยากาศนี่มีบ่อน้ำครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าครับ มาใช้บริการนำครับนี่ กับอีกหนึ่งครับ บรรยากาศของร้านเทอร่าครับ ติดถนน 304 วังน้ำเขียว พ่อแม่พี่น้อง ที่จอดรถสะดวกสบายครับ ฝากอีกหนึ่งร้านครับ คาเฟ่ดีๆ แบบนี้ครับ จากวังน้ำเขียวไว้ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ได้มาใช้บริการกันครับ เทอร่าวังน้ำเขียวครับ กับช่องบุญเกษมเช่นเคย ลาไปก่อนส่ำนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ